สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะซุปหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ของเรานี้เราจะต้มใส่ใบมะกรูด แล้วก็ นำเขามาตำมาโขลกให้เขานุ่มๆก่อนเนาะ หน่อไม้ที่เรา นำมาต้มนี้จะเป็นหน่อไม้ที่เป็นแบบเป็นหน่อเนาะแล้วเราก็นำมาเขี่ยน ให้เขาแบบเป็นเส้นๆนะ แล้วเราก็ผ่าครึ่ง หลังจากนั้นพริกแห้ง หอมแดงแล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะ เรานำไปคั่วให้เขาหอมๆเนาะเราก็นำเขามาตำก่อนนะคะ มาโขลกก่อนเนาะก่อนที่เราจะใส่หน่อไม้ลงไปโขลกให้ละเอียดตามชอบเลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะ ต้มใส่ลงไปใส่กับ หน่อไม้ด้วยเนาะ แล้วเราจะชิมรสชาติก่อนเนาะ ไม่ต้องทำอะไรกับเขาแล้วนะคะ เนาะ เราก็จะใส่ข้าวคั่ว เพราะว่าตอนที่เรา ต้มหน่อไม้เนาะ เราใส่ น้ำตาลน้ำปลาร้าลงไปผงนัวลงไป นี่เราก็จะใส่ตะไคร้ที่เป็นผงเนาะตะไคร้แบบนี้นะคะ เป็นผง หอมมากเลยค่ะทุกคน ต่างแดนไม่มี ตะไคร้ สดขายในยามที่เราต้องการเนาะ เราก็ซื้อแบบเป็นผงมาสะดวกสบาย อันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะ ข้าวคั่วใส่ตามชอบเลยนะ ชอบแบบไหน มากน้อย หรือไม่ชอบ แล้วก็โขลกลงไปจ้า หอมมากเลยข้าวคั่ว แล้วเราก็จะใส่ งาลงไป งาเพิ่งซื้อมาใหม่อะยังไม่ทันได้ใช้ แล้วว่าเราจะ ทำขนมนะคะนำมาทำขนมเนาะ นี่ค่ะใส่งาลงไป งาใส่ลงไปตามชอบนะคะทุกคน งานี้เราไปซื้อมาจากตลาดวอลมาร์ท มีขายที่ตลาดวอลมาร์ท ใส่มาเป็นกระปุกให้เรียบร้อยเลย หอมมากเลย ใส่ทั้งงาใส่ทั้งข้าวคั่วนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ หอม ในสวนของเรา สาระแหน่ในสวนของเรานะคะ เป็นอันเสร็จพิธี ซุป นี่ค่ะทุกคน หอมมากๆ เลย หลังจากนั้นเนาะ เราก็จะเทใส่ถาดเลย หน่อไม้ถุงเดียวได้เยอะเลย เนี่ยค่ะทุกคน หน่อไม้ถุงเดียวได้มาตั้งเยอะ ได้มาเยอะเลย มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ มากินข้าวด้วยกันจ้า เดี๋ยวตัวครกนี้นะคะ เราจะไม่นำไปล้างเนาะ เราจะนำข้าวลงไปคลุกนะคะ เสียดาย